วันนี้จะพาทุกคนข้ามกำแพงไปแดนมังกรกับ 10 ซีรีส์จีนขึ้นหิ้งที่บอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาด ไม่ว่าจะสายโรแมนต์ดราม่าแอคชั่นหรือเทพเซียน ทุกเรื่องคือเต็ม10ไม่หักดูแล้วรับรองข้ามคืนแน่นอน ปรปักษ์จำนน The Prisoner of Beauty แนวโรแมนต์ดราม่าพีเรียดฟินทะลุจอ เรื่องนี้ใครยังไม่ดู ถือว่าพลาดหนักมาก พระเอกนางเอกเคมีโคตรดี คือมองตากันทีเดียวคนดูแทบละลาย เนื้อเรื่องแน่น บทดีฉลาด feel แบบเกมอำนาจผสมรักต้องห้ามที่ดึงอารมณ์สุดๆ ดูแล้วฟินไม่ไหว พระเอกหล่อร้ายแต่น่ารักนางเอกคือสวยและเฉียบ พูดได้เลยว่าทุกตอนคือความทรมานใจแบบหวานๆ ดูแล้วตะโกนรักคู่นี้สุดหัวใจ คะแนนเต็ม10จากใจคนดูที่หลงแบบถอนตัวไม่ขึ้น ด้วงตกก่อเกิดรัก The Starry Love แนวเทพเซียนแฟนตาซีโรแมนต์คอมเมดี้ซีรีส์เทพเซียนที่ดูแล้วไม่อยากวางตาเลย CG คือโคตรสวยแบบงานดีระดับภาพยนตร์พล็อตเปิดมาคือจับใจดำเนินเรื่องสนุกครบรสทั้งโรแมนต์ตลกดราม่าพระนางน่ารักมากคู่รองยังมีเสน่ห์อีกโลกเทพเซียนที่ทั้งอลังทั้งอบอุ่นใครชอบแนวรักฟ้าดินต้องดูเรื่องนี้เลยเพราะมันคือความฟินที่มาพร้อมรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเต็ม10ไปเลยไม่ต้องคิดข้ามภูผาหานทาลิขิตรัก A Journey to Love แนวแอคชั่นดราม่าพีเรียดเรื่องนี้บอกเลยว่ามันดุเดือดและดราม่าจุพระเอกนางเอกสายบู๊เต็มพิกัดฉากต่อสู้คือเท่ทุกฝีก้าวบทดีแบบไม่เสียของมีครบทั้งความรักความสูญเสียความเข้มข้นสายแอคชั่นที่อยากดูอะไรจริงจังมีชั้นเชิงเรื่องนี้คือคำตอบแต่เตือนก่อนนะเตรียมทิชชู่ไว้เพราะบางตอนคือเจ็บจนใจพังเต็ม10แบบไม่มีข้อโต้แย้งดาราจากรักลำนำใจ Love Like the Galaxy แนวย้อนยุคดราม่าโรแมนต์คอมเมดี้เรื่องนี้คือขึ้นหิ้งของจริงพระเอกคลั่งรักขั้นเทพส่วนนางเอกก็คือฉลาดปากแซบซนแต่น่ารักสุดๆดูแล้วทั้งขำทั้งเขินทั้งน้ำตาคลอบทพูดแต่ละตอนคือคมจนอยากจดไว้จีบคนฉากปะทะฝีปากคือระดับตำนานเรียกว่าเป็นเรื่องที่ดูได้ซ้ำไม่มีเบื่อเต็ม10 1000%ใครข้ามกำแพงมาจากเรื่องนี้คือเข้าใจคำว่าติดซีรีส์จีนจริงๆพสุธารักเคียงใจ Wonderland of Love แนวประวัติศาสตร์แอคชั่นโรแมนต์เรื่องนี้คือพระเอกหล่อแบบแม่ทัพหลุดออกจากภาพวาดส่วนบทนางเอกคือเก่งฉลาดสู้ได้ทั้งความคิดและกำลังเคมีคือดีมากเล่นกันเหมือนจะทะเลาะแต่ก็หวานแบบแปลกๆพล็อตแน่นบทดีฉากสู้มันสุดใจดูแล้วทั้งลุ้นทั้งเขินเป็นแนวรักในสมรภูมิที่เท่และอบอุ่นในเวลาเดียวกันให้เต็ม10ไม่เถียงเลยตำนานรักสวรรค์จันทรา Moonlight Mystic แนวเทพเซียนแฟนตาซีดราม่ารักอมตะถ้าให้พูดถึงงานเทพเซียนที่ดีที่สุดของปีเรื่องนี้คือเบอร์หนึ่งเพราะนอกจากจะมีภาพ CG สวยอลังเพลงเพราะตัวละครยังมีมิติทุกคนเนื้อเรื่องซึ้งแบบจับใจมีทั้งความรักการเสียสละและความหมายของโชคชะตาแถมได้เผิงมาในเวอร์ชั่นหล่อระดับสวรรค์คือคุ้มทุกนาทีที่ดูเตรียมใจร้องไห้แต่ก็อบอุ่นหัวใจในตอนจบเต็ม10ล้านจากสายเทพเซียนบันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณ Coroner's Diary แนวสืบสวนพีเรียดโรแมนต์สายสืบสายลึกลับต้องดูเรื่องนี้พล็อตแน่นสุดๆไม่มีหลวมไม่มีง่วงทุกตอนมีเบาะแสใหม่มีความลุ้นจนมือจิกเบาะพระนางเคมีดีแบบอบอุ่นใจไม่ต้องมีดราม่าทะเลาะกันให้เหนื่อยงานภาพดีนักแสดงคุณภาพเต็ม10ดูแล้วอยากเป็นนักสืบเลยสรุปคือลึกลับสนุกครบรสให้เต็ม10แบบไม่มีหักเหนือสมรภูมิ Legend of the General แนวสงครามดราม่าแอคชั่นเรื่องนี้คือความเดือดแห่งแม่ทัพทั้งสองฝ่ายพระนางคือสายรบตัวจริงฉลาดเด็ดขาดฉากสงครามคือโคตรเท่ดูแล้วรู้สึกเหมือนเข้าไปอยู่ในสนามรบบทพูดแต่ละคำคือขลังและทรงพลังทั้งแอคชั่นทั้งความรักทั้งกลยุทธ์ครบทุกอย่างในเรื่องเดียวเต็ม10สำหรับสายมันที่อยากได้ความเข้มแบบจัดเต็ม เทียบท้าปฐพี
Who Rules the World
แนวย้อนยุคโรแมนต์ดราม่าการเมืองพระนางคือคู่ปรับอัจฉริยะกันทั้งไหวพริบและหัวใจก็เก่งวางแผนก็เทพเคมีคือสถานปฐพีพูดดี
ดรา สู้ บู๊ บท
เพลงเพราะฉากอลังทุกตอนมีจังหวะน่าจดจำดูรอบเดียวไม่พอจริงๆ
และ เพราะ
มันทั้งเท่หวานมันเต็ม 10แบบไม่ต้องสืบใครชอบแนวปัญญาชนรักเรื่องนี้เลย
ทั้งทั้งเต็ม ใคร ต้อง
จันทราอัสดง Till the End of the Moon แนวเทพเซียนดราม่าข้ามพอบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่พาคนดูติดงอมแงมที่สุดในรอบหลายปีคือสวยระดับโคตรเทพอลังงามตัวละครทุกคนคือหล่อสวยจนละลายเนื้อเรื่องเข้มข้นทั้งรักต้องห้าม
Till รัก ภาพ ชุด เนื้อ มี
การเสียสละและความผูกพันข้ามภพชาติ ดูตอนแรกแล้วคือหลุดไม่ออกอีกเลย นี่แหละเรื่องที่เปลี่ยนคนไม่ชอบเทพเซียนให้กลายเป็นสาวกแบบถอนตัวไม่ได้ เต็ม10ไปเลย ทั้งน้ำตาและหัวใจ นี่แหละ 10 ซีรีส์จีนขึ้นหิ้งที่คนดูทั่วเอเชียยกให้เป็นตำนาน ใครยังไม่ได้ดูรีบตามเก็บให้ครบ เพราะแต่ละเรื่องคือคุณภาพเต็มร้อย
ฟินครบรส
สนุกจนไม่อยากหยุดดู อย่าลืมคอมเมนต์บอกหน่อยว่าเรื่องไหนคือที่สุดในใจของคุณแล้วกดติดตามไว้เลย เพราะคลิปหน้ามีอีกหลายเรื่องเด็ดรอให้โดนตกอยู่